ฝากติดตามช่างตี๋หลักหก Channel ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คลิปแมคโครยังไม่หมดเลยนะครับ ขอโทษทุกคนนะครับ แล้วคลิปใหม่ค่อยมาวันหลังนะครับ ฝากติดตามช่างตี๋กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเคครับ
ว่าน้องอยากมีชีวิตติดหรูอยู่แพงผู้ใดน้อมาเปลี่ยนแปลงความคิดอายให้ท้อให้ถามบ่มีกะสร้างบ่มั่งกะหาขอแค่มีอายอยู่นำมื้ออื่นสิเป็นจังใดก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง มื้ออื่นสิเป็นจังใดก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง
เมื่อยเด้แต่ละมือแห่งสิบืนสิสู้ก็บ่มี ถึกปัญหาความจนหนี้สินกดขี่อยากสิหนีไปไกลแสนไกลก็จนปัญญา ก็ย้อนว่ายังมีมือสองตีนก็ยังไหวยังมีใจให้กัดฟันสู้
แต่ว่าผัวน้องมาอ้ายก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมก็ย่านสิจมอยู่กองตีนโอ้ยใจหายใจหายใจหายสมวันใจอ้ายผู้สาวผู้ใดจังแม่นตาสั่งกันผัวบ่มาบ่เป็นตา
นึกว่าเจ้าบ่ทัน มีผัวงามงอนกะสร้าง มาตัวให้อายหลงเชื่อในคนของนาง นึกว่าเจ้าบ่ทัน มีไผในคืนแสงจันทร์สวัยตัวอ้าย
การถ่ายคลิปครับ นี่ครับ ดูพี่กุ้งครับ <laughs> คลิปนี้สั้นๆครับ เอาไว้ขึ้นเวลาตั้งติดตัดต่อคลิปครับ โอเคครับ เจอกับช่างตี๋หลักหก Channel แล้วก็เศรษฐีแล้วก็อีสานใต้รีสอร์ทแล้วก็เพจเศรษฐีครับ วันนี้ไปดูรถลุงครับ <laughs> เดี๋ยวกันนักบนหลักการแล้วลืมไป เฮ้ยบอลดำเลย คลิปเมื่อวานก็ลงไม่หมดเลยวันนี้มาถ่ายก็ไม่รู้กันได้กี่คลิปเนี่ย <laughs> มันตัดที่ฟังเล นี่ลุง ฟังจัดให้ฟังหน่อย นี่ลุงหนูครับ สวัสดีครับ ถอยยาวถอยยาว ถอยยาวเลยครับถอยยาวเลยครับถอยยาวเลยถอยยาวเลย ถอยยาวเลยครับถอยยาวเลยครับ ฝากทีมงานลุงหมุกด้วยนะครับ นี่ครับพ่อ มา ครับ เดี๋ยวเราตามไปดูที่เทครับ เราต้องไปเอารถไฟฟ้าเรา ไป วันนี้ไม่ต้องนั่งรถดำครับชิวๆเดินถ่ายคลิปอย่างเดียว นี่ครับลอกมาถึงตรงนี้ครับ ดูลอก มาประมาณ2 วันน่าเสร็จแล้วเพราะเมื่อวานเรามาทีนึงแล้วแมคโคร ล้อหลุดอะล้อแท็กมันหลุดอะคลิปยังไม่ได้ลงเลยครับ ไปเดี๋ยวเราไป ดูที่แอร์นะเดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะ นี่รถจอดตรงนี้ ไกลแล้วหนูเราต้องไปเอารถไฟฟ้าครับ วันเช้าตั้งตีก็มาถ่ายนึกว่าเขาไม่ได้ทำงานที่ไหนได้ทำครับ ไป แต่เราไปเจอกันอีกนะครับ เราขอไปเอารถคันนี้เราก่อนครับ เพราะว่าวันนี้เราเป็นสายเดียวครับเราก็ไม่ได้นั่งรถ16 ล้อคันเล็กนะครับ